เลยฮะ 3,000 เพชรครับผมนะ แล้วจัดเลยโบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชม ลุ้น CAM ครับผมนะเนเธอร์แลนด์โยฮันคัพ107ฮะ ดูครับ อังกฤษอีกแล้วฮะ โอ้โห ST รอบนี้ท่านผู้ชมบา และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ทางร้านใช้ระบบ UID ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โห บอกเลยว่าวันนี้ก็ถึงวันที่เราคอยรอไม่ใช่ครับผมรอคอยครับผมนะโอเคนะ บอกเลยว่ากิจกรรมอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในส่วนของรางวัลชมเชยนะครับผมนะ หรือว่าจะเป็นพวก TOTY นั่นเองสำหรับวันนี้แล้วก็มาราโดน่าแน่นอนมีอัปเดตมาแน่นอนในส่วนของวันนี้นะครับผมนักเตะคนที่ 12 โรนัลโด รวมถึงกิจกรรมใหม่ที่มีเปิดเผยมาในปฏิทินที่มีชื่อว่าคานิวาลที่ผมเคย spoil กันนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปเหมารวมในคลิปเดียวเลยฮะก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปกันด้วยนะจ๊ะเอาให้มันถึง 10,000 sub นะท่านผู้ชมนะฮะโอเควันนี้วันที่ 20 นะครับผมก็เปิดที่ในส่วนของรางวัลตรงนี้กันก่อนเลยนะฮะแพ็คมาตรฐานเปิดทุกวันดีทุกวันอยู่แล้วผมนะโอ้โหได้ โคตรเกลือบอกเลย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็อย่าลืมมาเปิดนะท่านผู้ชมโมบายนะจ๊ะตรงนี้นะฮะ reward กดไปเลยฮะตรงนี้บอกเลยว่ารับทุกวันก็ดีอยู่แล้วดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนั่นเองนะฮะตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีการ์ดเข้ามาใหม่นะในส่วนของการทำประตู TOTY นะเป็นแพ็คฟรีนะให้เรามาเดินแต้มเหมือนเดิมเป็นสไตล์เดิมนะผมคล้ายๆพวกกิจกรรมตรุษจีนคล้ายๆกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเดินไปเรื่อยแพ็คฟรีครับผมนะพอเดินไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องเสียตังค์เติมนะเห็นปะมันก็จะเริ่มตั้งแต่15 บาทอะไรแบบนี้นะมานี้นะท่านผู้ชมนะใครที่อยากลองก็ลองไปจัดกันได้นะเติม15 บาทก็ไล่เรียงไปเลยเป็นแพ็คปฏิทินนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับกิจกรรมที่มีอัปเดตเข้ามาสำหรับวันนี้นั่นเองนะฮะโอเคนะเดี๋ยวเราไปเปิดกันในส่วนของ TOTY กันเลยดีกว่านะฮะ TOTY รอบนี้นะเราเปิดที่รางวัลชมเชยก่อนเลยนะรางวัลชมเชยแน่นอนจะมีมาทั้งหมด16 ตัวนะแล้วก็เป็นในส่วนของ UTOTY เป็นคนที่2ก็คือโรนัลโดนะเดี๋ยวผมจะไล่เรียงตั้งแต่ในส่วนของรางวัลชมเชยก่อนเลยนะรางวัลชมเชยรอบนี้ก็จะมีทั้งของนิโควิลเลียมผมนะฮาแลนด์ยามาวฮะแล้วก็ตัวเด่นก็พวกเมสซี่นะเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ดีกว่านะในแกลเลอรี่ดีกว่านะน่าจะดูถนัดมากกว่านะ นี่นะตรงนี้นะ ยามาวใช้แต้มแรก 1,300 นะฮะทุกคนนะค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเมสซี่ 1,300 ฮะ107นะบาเบเด้106ครับมาติเนส106นิโควิลเลียมฮะ105ผมนะเตโอ105กิสมัน105ฟิมปงครับผมนะ105ใช้300ดอนเฮ้ยผมว่าดอนใช้น้อยนะรอบนี้นะดอนตัวรางวัลชมเชยใช้แค่200แต้มเองนะแล้วก็มูเซร่าครับผม200โจนาธานทา300เคียวเคเลส ใช้500ฮะ เรวานะผมนะใช้500ซาก้า300ไม่ซาก้าก็น้อยนะเว้ยดิมาโคใช้300ฮะฟอเรนเวียใช้800ฮาแลนด์ใช้800แล้วก็รูดิเกอร์ใช้800นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวดูไส้ในก่อนนะอย่ามาวิ่ง121ครับผมนะเป็นซ้าย5ขวา4แล้วนะรอบนี้นะพลังงาน4ดาวครึ่งนะน่าจะโหดกว่าตัวเดิมอยู่ฮะ ค่อนข้างดีอยู่ work rate สูงปานกลางด้วยนะตรงนี้นะฮะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ได้ในส่วนของรอมดอยเตอร์นะผม RW นะฮะเมสซี่รอบนี้ก็วิ่งเยอะนะ118ซ้าย5ขวา5เหมือนกันนะผมนะรอมดอยเตอร์เหมือนกันเลยฮะ work rate เป็นสูงต่ำด้วยนะบอกเลยว่า ใครได้เมสซี่ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเล่นมากๆนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจสำหรับรอบนี้นะก็คือในส่วนของนิโควิลเลียมฮะนิโควิลเลียมแม่งวิ่ง125แล้วผู้ชมนะซ้าย5ขวา5ฮะโอ้โหมันจะเร็วไปไหนวะ โคตรเอาเรื่องอ่ะบอกเลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจัดนะสูงปานกลางฮะ work rate ตรงนี้นะใครจะแลกจะอะไรเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะ300แต้มตรงนี้ฮะนิโควิลเลียมหลายๆคนเนี่ยน่าจะไปแลกกันมาแล้วนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ นักเตะไอคอนยู Ultimate TOTY ก่อนเลยนะฮะ TOTY รอบนี้เป็น CR7 ครับผมเป็นขวา5ซ้าย4นะพลังงาน4ดาวครึ่งถ้า skill 5ดาวฮะตรงนี้ก็เป็น ST นะเอาเรื่องอยู่ เป็นสูงต่ำเหมือนกันนะ work rate เดี๋ยวนี้มันฮิตสูงต่ำนะในความรู้สึกผมนะในส่วนของ work rate นักเตะเนี่ยบอกเลยว่ามาสูงต่ำค่อนข้างเยอะฮะ เอาเรื่องจะจัดเลยฮะ นอกนั้นไอคอนก็ไม่ได้มีเข้ามานะทุกคนนะไอคอนน่าจะสุดแล้วนะ ยังไม่ได้เห็นอัปเดตเข้ามานะ แต่ว่าเหมือนถ้าเกิดมาแบบนี้เนี่ย แน่นอนว่าพวกมาราโดน่าเนี่ยน่าจะไปอยู่อีกกิจกรรมหนึ่งนะกิจกรรมต่อไปนะครับผมนะคานิวาลนะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนแค่มาตัวแจกฟรีแค่นั้นเลยฮะ รางวัลชมเชยก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะในส่วนของตรงนี้นะเดี๋ยวมาดูกิจกรรมกันบ้างนะกิจกรรมก็ให้เราเล่นตรงนี้นะของขวัญปริศนาแล้วเราก็พอเล่นครบ challenge ก็มากดรับตรงนี้ฮะของรางวัลนะ ก็ไล่เรียงไปฮะ ผมว่ามันแจกเยอะมากนะรอบนี้นะฮะเห็นปะ ก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆแบบนี้นะ แล้วมันก็จะปลดล็อกในส่วนของเป้าหมายนะฮะเหมือนตรงนี้เนี่ยจะเล่นได้ทุกๆวันปะน่าจะเปิดมาให้เล่นทุกวันทุกวันอะไรแบบเนี้ยความรู้สึกผมนะพอเรากดรับแล้วปุ๊บก็เราจะได้ในส่วนของ Milestone นะรุ่น104 107แบบซื้อขายไม่ได้นั่นเองท่านผู้ชมนะแล้วก็มีมัดเชนะฮะแล้วก็อีกแพ็คนึงนะผมยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นแพ็คแบบไหนนะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงฮะ ประมาณนี้แล้วกัน โหมด challenge นะฮะ challenge เห็นปะก็คือมาราโดน่าเนี่ยจะอยู่ในโหมด challenge นะฮะตรงนี้นะก็มาเป็น104นะเป็นเม็ดแดงนะเม็ดแดง104ครับผมนะก็จะมีตัวธรรมดามาด้วย CM 95นะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรากดเล่นก็กดต่อไปได้เลยนะครับผมนะใครอยากจะเล่นก็ลองดูได้นะโอเคนะครับผมพอเราเล่นครบแล้วเนี่ยมันก็จะแจกมาราโดน่าอีกประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะใครอยากได้ตัวใหญ่104เม็ดแดงเนี่ยก็ลองไปเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะก็อยู่ในส่วนของอีเวนต์สดนั่นเองนะในส่วนของมาราโดน่านะเผื่อใครสงสัยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคสุดท้ายนะในส่วนของ อัปเดตมาในวันนี้ก็คือในส่วนของศูนย์ฟุตบอลนั่นเองนะศูนย์ฟุตบอลรอบนี้นะครับผมนะก็เปิดมาทางด้านของจอห์นดูรันที่ผมพูดไปนะโอ้โหการ์ดแม่งเท่จัดสุดท้ายมา96แล้วท่านผู้ชมนะเป็นอัลนาเซอร์เรียบร้อยนะ จอห์นดูรันรอบนี้นะก็เป็นอัลนาเซอร์ 96 ครับผมนะสวยจัดๆฮะแล้วก็มีแซงแม็กซิแมงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะส่วน TOTW รอบนี้นะผมที่มีการเปิดเผยรายชื่อนักเตะเข้ามานะก็จะเป็นทางด้านของโอมามามูสครับผมที่ยิงแฮตทริกล่าสุดที่เจอกับนิวคาสเซิลนะเป็น101ฮะแล้วก็มีโจนาธานทา100มีมิเกลเมริโน่99แล้วก็ทางด้านของ ที่คุ้นๆนะทุกคนนะมินแต่97ครับผมนะที่ยิงเชลซีนะ <laughs> แล้วก็มินามิโนะอะไรแบบนี้นะที่เราคุ้นๆครับผมนะนอกนั้นก็ไม่มีตัวอะไรที่น่าสนใจแล้วนะท่านผู้ชมนะประมาณนี้แล้วกันอีเดอร์ซองอะไรแบบนี้นะ ประมาณนี้ครับผมนะในส่วนของ POTM ศูนย์ฟุตบอลนะฮะนักเตะพวกนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะต้องรออีก7วันนะก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าที่จะมีอัปเดตเข้ามานะพวกจัสตินไคเบิร์ตอะไรแบบนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะท่านผู้ชมนะฮะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคสุดท้ายก่อนจากกันไปนะผมนะก็ตามธรรมเนียมของเราเช่นเคยในส่วนของการเปิดแพ็ค 3,000 แต้มเขาบอกว่าช่วงเช้าๆเนี่ย rate ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวผมรอดูว่าช่วงบ่ายเนี่ย rate จะดีหรือเปล่าบางคนเปิดได้โยฮันคัพอะไรเงี้ยแม่งเอาเรื่องจะจัดนะ 3,000 เพชรครับผมนะ โบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชม ลุ้น CAM ครับผมนะเนเธอร์แลนด์โยฮันคัพ107ฮะดูครับ อังกฤษอีกแล้วฮะโอ้โห ST รอบนี้ท่านผู้ชมบาเยิร์นเฮ้ยแฮร์รี่เคนว่ะ โอ้โห104ฮะ ก็ถือว่าได้อยู่นะอย่างน้อยเอาไปแลกแต้มก็ยังได้ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชมนะก็ถือว่าแจกมาค่อนข้างเยอะอยู่สำหรับรอบนี้แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมลืมพูดไปก็คือในส่วนของตรงนี้นะวันนี้เขาแจกมาฟรีด้วยในส่วนของเพชรแดง 3,500 แล้วก็มัชเชโรโนอีก2ตัวบอกเลยว่ากิจกรรมรางวัลชมเชยน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วบอกเลยคุ้มจัดๆนะท่านผู้ชมนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ใครชอบใจคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมไปเจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันฮะ